ซ้ำนะ
ฮะ
จากที่ปัดไปนะแม่งเซิร์
เซิร์ฟดับนะ
ฟแม่ง เซิร์ฟดับนะเจอจากการตั้งค่าไม่ดีพอนะ
เซิร์ฟล่ม Java out of memory นะฮะ
ฮะคนแม่งหายเป็นพืชแล้ว
เดี๋ยวมันเข้ามา
<laughs> นะจากที่เราต่อจะดูตรงนี้ต่อนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกของ NPC นะ
เออฮ่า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 
นะ
มันก็เป็นเงี้ย
นี่คือการปล้นไอ้สัส
แลกได้
นี่คือการปล้น
<laughs> ของว่า
นะนี่คือเครื่องทรมานนะ ไม่ให้กูปล้นเหรอ
มันก็จะล่วงไปเลยตกโลกไปเลยนะ
เอาเฮียทำไมมีแต่สมุดวะ
ไม่รู้ช่างมัน
อ๋อมีขนมปังอะ อีไม่ได้เอาไว้แลกของกับ NPC อย่างเดียวเนาะ โอ้โหเกาะทนไฟเฮ้ยมีหนามด้วยหนามคืออะไรวะออม
ไม่รู้เหมือนกัน
นะช่างแม่
คนไม่เคยใช้อะเห็นว่ามันเป็นเงี้ย
นะก็นี่จะเป็นที่แรกของ NPC ถ้าไม่พอใจแม่งก็คลิกนะ
สองฝั่งเลย
แล้วถ้าไม่พอใจก็ออกนะ
สองฝั่งเลยฮะสองฝั่งสองฝั่ง
เอาปะ
เออไปเถอะกูไม่สนนะ
ปาไปด้านซ้ายไป warp นะ warp ยังทำไม่เสร็จนะเพิ่งทำได้ประตู2 warp เองนะ
เออ FPS มันก็ตันที่30นะ พอตั้งไว้ 30
ปักหัวกระแทก นะตอนนั้นผมก็งงนะไอเฮียนี่ไม่เรืองแสงนะไอออมมันก็บอกนะลืมวางกระจกข้างบนนะ
ไป <laughs> ลืมเจาะหลังคา
นะ เจาะหลังคานะออมเดี๋ยวฝนเข้าอะนะตรงนี้ก็จะเป็นเอาทำไมเอาเลเวลกูมี2อันวะ
เออน่ะช่างมัน
เอากับเลเวลนะ นะ
เออแค่นี้
คลิกปุ๊บแม่ง frame rate กูเสือ10ไอออมยาแหลกจุงออมอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
ไหนวะ map ไม่โหลดอ่ะ
ก็ไม่รู้ไปละ
ออก warp ตอนนี้เราจะไปที่ประตูที่ขวานะฮะฆ่า monster เอาเงินนะ
ฆ่ามอนเตอร์เอาตังค์
เฮ้ยอ๋อกูลืมปรับว่ะ monster เอาเงินได้กี่บาทอ่ะ
ช่างมัน
ด่วนดาบเพชรนะ enchant เอา นะ GM 0รวดเร็วนะนะคือโดนตุ๋ยอ่ะ เอ้ยออมกูได้หมวกเอ้ยกูได้หัวคนกูได้หัวนั่นหัวนี่หัวนู่น
<laughs> หัวนั่นหัวนี้หัวโน้นหัวโน้น
ตูม ไอ้เหี้ยออมมึงช่วยกูก่อนไอ้สัส แม่งเอ้ยออม แหลกนิดนึงนะเนื่องจากคอมผมกากนะ
เออ
นะ
กลับ
เอานี่นะที่นี่เอามึงเข้ามาก่อน นะฮะเงินเราก็ได้จากอ๋อมึงอยู่ไหนอะนะในเซิร์ฟเราก็จะมีหัวแมงมุมนะหัวกิ้งกือนะ
อยู่หน้าเนี่ย เออ Login Player Head เป็นเงี้ย
นะฮะเราสามารถก๊อปปี้หัวเฮียออมได้นะ
เออ
ไปเลยป่ะนะเซิร์ฟเราไม่ก็มีแค่นี้นะจนนะ เดี๋ยวมันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ เอ้ยกูลืมเอา plugin นาฬิกามายัดว่ะเดี๋ยวค่อยยัด
ช่างมัน
ช่างแม่งนะต่อไปแล้วก็จะไปประตูด้านขวาวะ มึงรอมั่งดิไอ้เหี้ย ไม่รอกูเลย
อะไรวะ
มานะ
ใส่ของที่ไม่ในหีบ
นะตรงนี้
อ๋อที่ไม่ใช้
ที่ไม่ใช่ ที่ไม่มีหีบของที่ไม่มีหีบ นะตรงนี้ก็จะเป็นประตูวะไปตัดต้นไม้ไปชักไอ้ไป
ต้นไม้อ้าว <laughs> ไปชักว่าวเลยเจ
อันนี้ก็จะมีทีแอซิดนะ เอา
แต่
เฮ้ยลองต่อยไม่ได้ทำไงอ่ะ
ก็มึงไม่ได้ตั้งค่าก็เป็นเงี้ย ยังตั้งค่าไม่ดีพอ
อ๋อเมื่อกี้มัน adventure เว้ยมัน game mode 2เว้ย นั่น game mode 2เนี่ยวะ นะฮะแล้วก็เจออาแบะนะ ตุย นะเราก็จะมาทำบ้านนะก่อนที่จะกลับนะไม่ได้กลับหรอกฮะอยู่เชิร์ฟนี้ตลอดชีวิตนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
What the
มันยังมี
นะขอ
วาร์ปแค่นี้เหรอ
แป๊บนึงอะ
มีวาร์ปแค่นี้หรอ รอแค่นี้ เจเครือไอ เหมือนคลิป part ที่แล้วอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้เงียบเลยฮะ โอ้ เจฮะแม่คนมาแล้วฮะ แม่มาฮะ
นะขอโทษนะเนื่องจากพระบิดามารดามานะ
<laughs>
เฮ้ยยอมเฮ้ยพออีกทีแม่ง
นี่
frame rate กู60ไอ้สัตว์ยังลื่นอ่ะแม่งเลย
ต้องใช้ขวานเท่านั้นต้องใช้ขวานเท่านั้นขวานนะต้องใช้ขวาน
เอา มึงไวอ่อนกู นะฮะเนื่องจากเกิดพระคุณบิดามารดามานะ
ทิ้ง ฮะ ทิ้งทิ้งทิ้ง เออฮะเดี๋ยวปลั๊กอินเทศบาลมันเก็บเอง
ครับครับแม่ครับ แม่ บ๊ายบายนะแม่ก็ไปแล้วนะ เราก็จะมาตัดไม้ทำไร <laughs> ตัดไม้ทำบ้านนะ
เออ เรื่องของมึงนะ กูไม่สน มีคนเล่นเท่าไหร่วะ 82 12 คน
82 คนไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
เอ้า ก็4 1 4 2 8 4 3 12อะ เออ ก็มันมี3แถวอะ
แอนตี้ไวรัสเย็ดเจ็ดมันจะขึ้นห้าอะไรบ่อยวะ
กูพูดไม่ถูก
นะฮะ แม่งก็ไม่มีที่ให้ทำอะนะจบเลยวะ
เออ ปลั๊กอินยังเซ็ตไม่ครบเลย
ปลั๊กอินยังมาไม่ครบนะเพิ่งเปิดนะเข้าใจไหม เออนะจบแล้วปะ
เออ ยัง
นะฮะมันไส้นะ
เอ้ยเจวาวน้ำแตก
น้ำแตกแม่งอ่ะ
เจ วาวน้ำแตก
ไอสัตว์เอ้ยใครมึง ดูนะออม
นะ
เอาไอ้เหี้ยแม่งกูสัตว์จะฟัดโลด้าซะหน่อย
เจวาวน้ำแตกมาดูดิ
น้ำแตกแม่งอ่ะ
ทีพีมา
ออมนะฮะเยี่ยมเนอะ น้ำแตก
วาวน้ำแตก
ไอสัตว์มึงทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ทำก็เห็นเป็นอยู่แล้วอะ
ประตูว่าพังว่ะไม่พังช่างเถอะ
<laughs> วาวน้ำแตกนะ มันจะเป็นอย่างนี้
นะฮะเราก็จะ GM1 นะฮะเพื่อการซ่อมมันเรียบร้อยนะ
เออ กูหนึ่งแล้ว กูหนึ่งนานแล้วด้วย หนึ่งแต่กูตายรอบแรกอะ
น้ำก็เลิกแตกนะ
ชอบพาของไปขาย <laughs> มันจะพาของไปขาย
นะช็อปเดินไม่ได้นะช็อปพาไปขายของไม่ได้นะ
นะฮะ
นะฮะ อย่ารีบนะฮะ
เจเฮือเฮือไอ
อย่ารีบนะฮะ เซิร์ฟเราก็จะอัปเดตไปเรื่อยนะไอสัตว์อย่ากดยิกได้ไหม นะฮะเราจะดูคนบินกันนะใครอยากเห็นคนบินนะ
เจลองทำเสียงเฮือเฮือไอ
ชูสู่ความว่างปัก
มันก็จะเป็นเงี้ย
<laughs> อะไรอ่ะ
<laughs>
นะเราก็จะ ไหนออมมึงอยู่ไหนเฮ้ยมา
เฮ้ย
นะแข่งกันฟันโลด้านะใครไวกันใครไวใครไวลกไว้ โอ้ยฟิวกูฟิว
อืม
สะท้อน damage พี่ตัดจ้า กูฟิว เอาไอ้
<laughs> ล่วง
ดวง โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกนะฮะเอากูมาไหนวะเนี่ย ไอ้ออมยานะฮะก็ขอจบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่งอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวทำอะไรกันต่อดี ก็คงจะ
คงจะแฟะ
โอ้
นะ
โอ้
โอ้คงจะโอกันให้ดูนะ
โอ้ โอ้ ติดทาง
โอ้
<laughs> เจทำเสียงให้เฮือเฮือ
เออเออ
เอาดีๆดิ
ทำเสียงไงเออ เกลือ เออ
เออเฮือเฮืออ่ะฮะเออแค่นี้จบละ
นะเราจบการรีวิวแค่นี้น่าสวัสดีฮะ
นะ